คุณผู้ชมคะกันกันตถาวรได้ออกมาชี้แจงปมร้อนที่นั่งแท่นผู้บริหาร ดิไอคอนกรุ๊ป แล้วค่ะ โดยวันนี้นะคะเจ้าตัวได้ควงทนายมาตั้งโต๊ะแถลงข่าวกับสื่อมวลชน อันดับแรกที่คุณกันพูดเลยนะคะ วันนี้ดิฉันไปมาเอง เขาบอกว่ารู้สึกเสียใจและก็ตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ไม่เคยทราบมาก่อนเลยว่ามีผู้เสียหายในเรื่องนี้ด้วยค่ะ พร้อมกับยืนยันสถานะตำแหน่งของตัวเองนะคะ บอกว่าเป็นเพียงผู้ที่ถูกว่าจ้างให้มาทำงานเท่านั้น มีสัญญานะคะทำสัญญาไป ห้า ปี ตอนนี้เนี่ยทำงานไปแล้ว สาม ปีด้วยกัน ซึ่งหน้าที่ของเขานะคะ ที่ถูกเรียกว่าบอสเนี่ยเป็นเพียงแค่การให้เกียรติกัน ไม่ใช่อยู่ในตำแหน่งผู้บริหารหรือว่าถือหุ้นใดๆทั้งสิ้นค่ะ สำหรับรายละเอียดงานนะคะ คุณกันก็พูดประมาณว่าตัวเองเนี่ยเหมือนเป็น พี อาร์ สื่อสารเกี่ยวกับตัวผลิตภัณฑ์ให้คนหันมาซื้อผลิตภัณฑ์ก็คือเป็น Ambassador ของบริษัทนี้นะคะ แล้วก็รวมถึงเป็นพิธีกรงานอีเวนต์ต่างๆที่บริษัทเขาจัด ส่วนรายได้เนี่ยเป็นการให้แบบรายเดือน ไม่ได้เป็นการเหมาจ่ายหรือว่ากินเปอร์เซ็นต์ใดๆทั้งสิ้น และก็รายละเอียดในเรื่องรายได้ตรงนี้เนี่ยทางทนายบอกว่าขอไม่ให้คุณกันเนี่ยเล่ารายละเอียดเอาไว้ตอบใน พนักงานสอบสวนเท่านั้นนะคะ ก็คือยินดีเข้าสู่กระบวนการตามกฎหมาย เอาจริงๆนะคะ คุณกันยังแถลงในหลายๆเรื่องที่หลายคนสงสัยไม่ครบ แต่ทนายเนี่ยบอกว่าขอให้ยุติการสัมภาษณ์ไปก่อน เพราะว่าเดี๋ยวรอให้ข้อมูลกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจดีกว่า มันก็ยังมีเรื่องที่คนถามค่ะคุณผู้ชม มันเป็นภาพที่คุณพอเขาลง แล้วก็มีคุณแซม คุณมิน คุณกันไปยืนอยู่ในภาพ แล้วก็คุณพอลบอสพอลเนี่ยก็โพสต์ว่าเป็นทีมผู้บริหาร ดิไอคอนกรุ๊ป กันก็ชี้แจงนะคะบอกว่ามันเป็นเพียงการลงเพื่อให้เกียรติกันจริงๆไม่ได้บริหารใดๆเลย ส่วนภาพที่เขาลงเองและคลิปที่บอกว่าเป็นทุกอย่างให้เธอแล้วเนี่ยเจ้าตัวก็บอกว่าเป็นทุกอย่างจริงๆก็คือเหมือนความรู้สึกก็คือตั้งใจทำทุกอย่างไม่ได้หมายความว่าเป็นผู้บริหาร แต่แบบนั้นนะคุณผู้ชมเราเห็นภาพเราก็คิดแล้วนะว่าเอ๊ะหรือจะเป็นผู้บริหารจริงๆสำหรับบ้านหรูนาฬิกาหรูเนี่ยคุณกันเขาก็บอกนะคะว่าจริงๆมันเป็นเงินจากการที่ทำงานมาอยู่ในวงการแล้วก็ทำพิธีกรมาตั้งนานก็มีเงินที่จะซื้อตรงนี้แต่ไม่ขอชี้แจงรายละเอียดทรัพย์สินเอาไว้พูดกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจค่ะ ส่วนเรื่องที่ภรรยาอย่างพลอยอัยดานะคะได้มีการโพสต์เชิญชวนให้คนเนี่ยมาทำธุรกิจขายออนไลน์กันก็ตอบนะคะว่ามันก็คือ เหมือนทางครอบครัวได้ลองใช้ผลิตภัณฑ์แล้วตัดสินใจดีแล้วแล้วคุณภรรยาเนี่ยเขาก็อยากที่จะทำธุรกิจตัวเองก็เลยควักเงินลงทุนให้ จึงเป็นที่มาที่คุณพลอยเขามีการโพสต์คอร์สเรียนยิงแอดสร้างเพจแบบนี้ค่ะ ซึ่งการออกมาครั้งนี้เนี่ยคุณกันเขาก็ตั้งใจที่จะออกมาแสดงความบริสุทธิ์ใจและเขาบอกว่าสิ่งแรกที่เขาทำแล้วก็รับผิดชอบเลยก็คือการยุติบทบาทการเป็นพิธีกรค่ะ ทางด้านทนายก็ยืนยันนะคะว่าคุณกันเนี่ยไม่หลบหนีแน่นอน พร้อมที่จะหอบหลักฐานไปพูดคุยกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ และก่อนหน้าที่คุณกันจะแถลงข่าวนะคะ ก็มีรายงานมาว่าบอสพอลเนี่ยได้เข้าให้ปากคำกับเจ้าหน้าที่ตำรวจปคบแล้ว ก็ถามคุณกันค่ะว่าทราบเรื่องนี้ไหม เขาก็บอกว่าไม่ทราบมาก่อนเลย เพราะว่าบอสพอลเนี่ยได้เงียบจากเขาไปทำให้เขาเนี่ยจะต้องออกมาตั้งโต๊ะแถลงข่าวเองค่ะ ยังไงก็ต้องติดตามกันต่อไป เพราะว่าล่าสุดเห็นว่าทางบอสแซมบอสมินเนี่ยเขาก็มีการติดต่อเข้าพบเจ้าหน้าที่ตำรวจไปแล้วนะคะ คุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้ค่ะ อ๋อเกือบลืมไปอ่ะคุณผู้ชมค่ะคุณกันเนี่ยเขาได้บอกว่าเขาตอนนี้ได้ส่งหนังสือยกเลิกสัญญากับทาง The Icon เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งก็บอกอีกว่าเป็นเจตนาที่ตั้งใจจะทำตั้งนานแล้วนะคะ แต่ว่าเรื่องของหนังสือยกเลิกสัญญาเนี่ยทางทนายบอกว่าเพิ่งจะส่งไปให้ทางบริษัท The Icon ก่อนที่จะเดินทางมาแถลงนี่แหละค่ะ เอาเป็นว่าตอนนี้ก็ฉีกสัญญากับทาง The Icon เป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็เตรียมเข้าสู่กระบวนการทางกฎหมาย เจ้าตัวก็บอกแล้วนะคะว่าไม่หลบหนีอย่างไร ก็เรื่องราวประมาณนี้ค่ะคุณผู้ชม อย่าลืมกดติดตาม MookPrim ด้วยนะคะ